กาละครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ เวลาซักผ้าตากผ้าเสร็จ พี่พรจะมานอนดู YouTube ดูคลิปแล้วคลิปเล่า คลิปแล้วคลิปเล่า จนอยากจะทำอะไรสนุกสนุกลง YouTube บ้าง อยากลงคลิปบ้างแฮะ ไปให้ลูกสอนดีกว่า
แม่ มองหนูไหมเนี่ย
แม่อยากลง YouTube อ่ะ สอนแม่หน่อยสิ
อ๋อ ก็นึกว่าอะไร โอเค โอเค เดี๋ยวสอน วิธีการเปิดช่อง YouTube เราต้องเปิดช่อง YouTube ก่อน โดยใช้ Gmail ที่เรามี เริ่มจาก หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชัน YouTube สอง กดรูปมุมขวาบนเพื่อลงชื่อเข้าใช้ สาม กดเพิ่มบัญชี สี่ ใส่ Gmail ที่เรามีและรหัสผ่าน เพราะ YouTube เป็นหนึ่งในหลาย ๆ บริการของ Google เราจึงใช้ Gmail ในการเปิดบัญชี YouTube ห้า เลือกที่โปรไฟล์มุมขวาบน แล้วเลือกช่องของคุณ หก กดแก้ไขช่อง เจ็ด อัปโหลดรูปภาพของช่อง กำหนดชื่อช่องก็เสร็จแล้ว เป็นไงล่ะแม่ หนูเดาใจแม่ถูกไหม
เป๊ะเลยลูก นี่สิ แม่ลูกมองหน้าก็รู้ใจ ถึงเวลาละ ที่เราจะเป็นดาว